สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Revo นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ วันนี้รถสวยๆแบบนี้จัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ ตามสไตล์ของศูนย์โตโยต้านะ เอ่อแม็กโรงงานนะครับ ตัวนี้ยางใหม่นะ ปี ยี่สิบสาม สีขาวสวยนะครับเดิมๆทั้งคันแล้วตัวนี้ เรามาทำโปรวันนี้เดือนตุลานะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับลูกค้าตัวนี้ Prerunner นะ รถสวยพร้อมใช้จริง เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ ลูกค้ารถคันนี้เดิมๆเลยเพิ่งเข้ามา เอาไปล้างมาแล้วขัดสีมาได้มาเมื่อวานนะครับ ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้รถสวยนะครับ หัวเกียร์พวงมาลัยปฏิมันชั่น จอ แอล อี ดี สวยนะครับ ตัวนี้ เดิมๆทั้งคันนะครับ ลูกค้า ออปชั่น full ตัว Prerunner เห็นตรงไหนไม่ดีบอกนะลูกค้าอยากได้ตรงไหนเราก็เดี๋ยวเราตกแต่งให้ครับ มีเบาะข้างหลังขาดนิดนึง แต่ถามว่ามันรถบ้านนะครับ ลูกค้ามันมีบ้างนะนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เราเอากับแบบไวๆนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน สนใจก็ทักมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ รถคันนี้จอดอยู่ที่รถบ้านในเฮงสอง ถนนกลาประพฤกษ์บางแคนะลูกค้า ถ้าอยากได้รถใช้มีรถอยู่แล้ว อยากจะมา turn ก็ add ไลน์เบอร์นี้ไว้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็ส่งสำเนาทะเบียนรถ หรือว่ารูปถ่ายรถมาให้ เราจะมีพนักงานไปซื้อให้ถึงบ้านนะครับ ลูกค้าบริการให้ถึงบ้าน ชอบใจคันนี้ สาม สี่ ห้า เราก็ส่งออกต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ ทั่วประเทศ ลูกค้าคนใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ดูห้องเครื่องก่อนเดิมๆนะครับ ลูกค้า นะ สภาพเห็นๆกันเลยครับตัวนี้ แก้มซ้ายขวาเดิมหมดเพจอยู่ครบนะครับ ตรงทุกกันทุกอย่างนะครับ ฝากคันนี้ไว้นะครับ ลูกค้ารถยังจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงสองถนนกลางพฤกษ์บางแคนะครับ สนใจก็ทัก add ไลน์มา ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับฝากด้วยครับ อาลีครับ สลามอะลัยกุมครับผม